สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 3 พฤศจิกายน 67 นะครับกำลังจะแพ็ค hard case ให้คุณกิตดนัยนะครับ ผมได้เตรียมเอากระดาษมาตีลังแล้วนะครับ จริงๆนะขนส่งมันไม่น่าต้องให้ตีลังเนอะอย่างเงี้ยไปอย่างนี้เลยง่ายกว่าแล้วจะได้หิ้วได้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องให้ตีลังก็ไม่รู้อุ้มแล้วก็หล่นมาเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้มันเป็นลังไม้แล้วมันไม่มีกีตาร์ก็ปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวแค่แพ็คกันกระแทกก็พอ เพราะว่าเตรียมลังไว้อย่างหนาแล้วครับ แล้วก็มีถุงพลาสติกกันไว้แล้ว นี่ครับ แค่ใส่ลงไป เดี๋ยวผมแพ็คให้อย่างดีเลยครับ ทุกอย่างใช้งานได้เหมือนในคลิปที่ทำไว้นะครับ มีบานพับอันนี้อันเดียวที่น็อตหลุดมาอันนึงนะครับ เอาค้อนต่อเข้าไปแล้วเอาน็อตยึดก็สวยเหมือนเดิมครับ หาน็อตยึดตัวหนึ่ง บานพับใช้งานได้ดีหมดนะครับ บานพับเปิดปิดใช้งานได้ดีหมด กล่องปิดสนิทหมด บานพับด้านหลังอยู่ครบหมด ครับบานพับด้านหลังอยู่ครบหมด ตัวรองอยู่ครบหมด ฝากล่องไม่อ้านะครับ ยอดเยี่ยม แล้วก็ด้านในก็ใช้งานได้ดีนะครับ มาตามที่บอกนี่ใช้โฟมใช้โฟมไว้นะครับ บังมาให้กีตาร์เพราะปกติจะเป็นแค่ผ้าสักหลาดสีน้ำเงินอย่างนี้เอง นะครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวแพ็คส่งให้อย่างดีเลยนะครับพรุ่งนี้ส่งให้ช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าบริษัทนิ่มจะเข้ามารับของตอนบ่ายโมงนะครับ ตอนบ่าย2 โมงนะครับ ก็จะไปนำส่งให้ช่วงบ่าย ผมจะสอนกีตาร์ช่วงเช้าเลิกประมาณ บ่ายโมงตรงแล้วรีบไปส่งเลยครับ ก็จะทันนิ่มมารับตอนบ่ายสองพอดี ถ้าเราส่งเร็วเกินไปเดี๋ยวของมาอยู่หน้าร้านฝากส่งเดี๋ยวของจะหายครับ โอเคครับ ครับการแพ็คเคสเราก็ต้องรอบคอบหน่อยนะครับไอ้ตรงเนี้ยยังไม่หนาไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่พอประมาณก็พอเพราะว่ากล่องเราหนาอยู่แล้ว แต่ว่าจุดที่ต้องเน้นมากๆก็คือ บานพับครับถ้ามันแตกเสียหายเนี่ย มันก็ใช้งานไม่ได้กล่อง หูหิ้วครับจะแพ็คหนาเป็นพิเศษตรงนี้จะมีบานพับอยู่อีกอันหนึ่ง บานพับ หูหิ้วเห็นไหมครับ หนามากบานพับ เข้าถึงบานพับไม่ได้เลยอย่างนี้ แค่นี้เองครับ เราก็ต้องใส่ใจหน่อย ที่เหลือก็เดี๋ยวแพ็คให้มันหนาอีกนิดนึงก็พอแล้วครับ มีลังที่หนามากอยู่แล้วนี่ครับ จุดที่เราจะต้องใส่ใจพิเศษนะครับ โอเค ดูแลด้วยใจนะครับ เดี๋ยวไปต่อครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับของ hard case นะครับ ก็เริ่มโปะด้วยการกระแทกสีดำนะครับ เพิ่มนะครับด้านบนนะครับเนี่ยด้านหูหิ้วนี้หนามากแล้ว เดี๋ยวไปต่อครับ ด้านหัวมุมซ้ายขวาก็ด้านล่าง เดี๋ยวไปทุกด้านเลยครับ ผมละเอียดมากครับเรื่องพวกนี้ครับ ครับผมจะเปลี่ยนแผนการแพ็คเคสนะครับ เพราะว่าถ้าใช้การกระแทกต่อไปนะครับ ให้แพ็คไปอีก10ชั้นมันก็ไม่หนาครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นใช้ขวดแล้วครับ อย่างนี้เลยครับ กันกระแทกได้ครับ อย่างนี้ดีกว่าครับ เหลือเฟือ นี่ครับเขาจะช่วยป้องกันเวลาเขากระแทกเข้ามานะครับ โอเค ยังไงมันเป็นกล่องไม้ไม่พังง่ายๆเลยครับ แค่นี้ก็น่าจะผ่านเหลือเฟือ ครับเดี๋ยวผมแพ็คด้านนี้เพิ่มอีกนิดนึงครับ นี่ครับแพ็คด้านข้างเพิ่มเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้หนาทุกมุมแล้วนะครับ ด้านท้ายนี่ใช้แค่ขวด แพ็คบางแต่ว่าใช้ขวดน้ำรองครับ โอเค เดี๋ยวลงกล่องนั้นกัน ด้านบนนี้หนาด้วย ปกป้องตัวล็อกแล้วก็หูหิ้วเรียบร้อยครับ ด้านบนโอเคแล้วเดี๋ยวอาจจะเอาขวดน้ำเอาสักนิดนึงนะครับ ครับด้านบนผมเลือกจะใช้แผ่นนี้อีกแผ่นนึงครับไม่เอาขวดน้ำเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไปจะลงกล่องไม่ได้นะครับ นี่เอาเป็นนี่อีกชั้นนึงครับหนาปึ๊กเดี๋ยวนี้หนาสุดๆดูแลด้วยใจครับ ครับสุดท้ายตรงขวดน้ำนี่อดใจไม่ได้ครับก็ต้องเอากันกระแทกแพ็คอีกให้อีกชั้นนึงอยู่ดีครับเอาให้หนาไปสุดๆไปเลย นี่ครับดูแลด้วยใจครับบ้าไปแล้วครับ ยินดีนะครับ แทนคำขอบคุณครับดูแลด้วยใจครับ ครับดูภาพรวมครับทั้งการกระแทกทั้งขวดน้ำหนาสุดๆนี่เป็นด้านล่างของเคสนะครับ ด้านหูหิ้วกับด้าน บานพับถูกห่อหุ้มด้วยหนาเป็นพิเศษนะครับ กระแทกไม่ถึงหรอกอันนี้ด้านบน นะครับเดี๋ยวผมจะลองโยนอันนี้ลงพื้นนะครับให้ดูว่ามันจะไม่มีเสียงเคสกระแทกพื้นเลย เป็นเสียงขวดน้ำของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแพ็คหนามากเพราะ3ชั้นแล้วนะครับไอ้สีดำนี่ไม่ใช่เคสนะ สีดำนี่การกระแทกนะครับการกระแทกชั้นที่3นะครับแล้วก็ชั้นกระแทกชั้นที่4เป็นสีขาวอีกชั้นหนึ่งครับ ไปลงกล่องหนาที่เตรียมไว้กันครับ นี่ครับเอาลงกล่องเรียบร้อยครับแล้วก็เอากระดาษกล่องด้านในเนี่ยปิดอีกชั้นหนึ่งอีกครับ ไปครับอย่างนี้ครับสบายใจได้เลยครับนี่ ดูแลด้วยใจครับ ครับนี่คือ hard case ที่แพ็คจนเสร็จเรียบร้อยครับหนามากๆกันกระแทกมากๆนะครับนี่ด้านบนด้านล่างมีขวดน้ำรองครับโยนนี่ไม่เป็นไร โยนก็ไม่โดนการกระแทกไม่โดนเคสของเราครับ ดูแลด้วยใจครับหนาสุดๆ